อยากเล่นแทงว่ะโอ้ยโห
อะไรวะเนี่ย
Lauriel
Lauriel สามตัว
เหมือนแกยังกันนัดกันมาเพื่อน
ยี่กูอยากจะบ้าตายหยิบอารัมไปคนเดียวแม่งเลย <laughs> อารัมฟาร์ม
โอ้โห Lauriel 10ตัวบันเทิงและตานี้อย่าแหววมากสงคราม Lauriel มาดิครับมาดิครับ
บัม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 
บอมบอมไหมล่ะมึงมาดิมาดิมาดิ
ก็กูโดนเฟส
กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะมาดิ ดู skin ทีมผมด้วยครับแค่ skin ก็กินขาดแล้วอะ
ไปดีกว่ากลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเอ้ยตัวนี้ตายสวยเฮ้ยมันมีอยู่มีแอลซ้ายแอลซ้ายตัวหนึ่งแอลซ้ายตัวหนึ่ง แอลซ้ายแอลซ้ายจัดการมันจัดการมัน อย่าไปหยอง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 เออ
เฮ้ยมี Lauriel บัมบัมแล้วว่ะ จังหวะนี้ Lauriel กำลังบัมบัม
นี่ยังไม่เวลสี่เลย
นี่ก็ยังไม่เวลสี่เหมือนกัน
มามี ulti แล้วโว้ยออกทอยกันคนละชิ้นก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน มาดิพวกกูเยอะนะ
เป็นไง
มาดิ มาดิโอ้โหเพื่อน ulti กันแบบโคตรอลังการไอ้สัสโอ้โห ulti กันวะเนี่ย
ไม่ได้สองว่ะเอาเรื่อง Lauriel โลเขียว
มาดิ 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 มาดิมาดิ
ยี่สิ
เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้ว บวกเลยบวกเลยอย่าไปกลัว
เราต้องลัดช็อต วีรบุรุษนะสุดท้าย
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวเข้าไปลำในป้อมกูเลยไปแตก
อย่าไปกลัวเข้ากับกูหน่อยเพื่อน สวย
นี่กูอยากจะบ้าตาย
ฆ่ามันสวยออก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 
อีกูอยากจะบ้าตายมึงไปทำอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยเพื่อนปล่อยกูไป ยี่
ต้องดักแล้วว่าจังหวะเนี้ยต้องมีคนมาบ้างแหละ
ไม่เข้าใจว่า Lauriel มันดักพุ่มยังไงวะกูไม่เคยดักพุ่ม Lauriel มาก่อน
ตายเออสวยงาม
จะว่าดักพุ่มก็ไม่ได้ไม่เคยคิดที่จะจับด้วย เราจะมาดูศึกของการนั่นดูดเลือดแล้วกันนะเราจะไม่ออกตัดเลือด
นี่ยังไม่ได้ออกเลยตัดเลือดต้องออกแล้วแหละ
นี่ไม่คิดจะออกด้วยตัดเลือดตั้งหัวสัตว์ลงเอ้ยเราเจอ Lauriel ที่ไม่มี skin ไปไหนแล้ว
แหมเฮ้ยล่างโดนดันวะ กลับก่อนละ กูตายกันหมดเลยมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะตายซะเองนะตามไป
โดน damage จนตายเองนะ
เฮ้ยมีคนอยู่มังกรมีคนอยู่มังกร
กำลังสงบกำลังไปช่วย นัวกันเลยจบเรื่อง
เฮียไม่ตายวะ โอ้เยอะเกิน
สู้
เรียบร้อย เฮ้ยมีคนจะตายอยู่นะ
เฮ้ยบัมบัมบัมกันแล้วจังหวะนี้
โอ้มึงเปิดอันติกันทีแบบโทรศัพท์กูแทบระเบิดไอสัตว์
แล้วแต่ละวงนะโอ้โห เอฟเฟกต์แม่งอย่างอลังการ
เครื่องกูแทบระเบิดไอสัตว์เปิดอันติกันที
ก็ยิบหน่อยครับ
เฮ้ยหลัง
กระทืบมัน
ไล่มันไล่มัน มีตัวมีตัวมีตัว ไม่มีอันตินะเพื่อน เฮ้ยมันแข็งมันแข็งมันแข็ง เกี่ยวจะตายได้สัตว์ โอ้ยเรียบร้อยเลยวะ
หายเพื่อนบำพายทิ้งทำไมวะเนี่ยกู
โอ้ยเฮียลำไม่ถูกเลย <laughs> งงใช่ไหม เออเอาเลยอย่าไปกลัวมันโอ้โหโคตรอลังการ
โอ้โหสกิล
เอาดิเอาเข้าไป ให้ระเบิดไปเลยโทรศัพท์กูอะสวย ขับเลยนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยวงกูหายเร็วกูไปเร็วปล่อยมันตายไป ไม่มีอันตีโว้ย ไปเลยสู้
กลัวหรอมาดิมาดิมาดิกลัวหรอกลัวหรอมาวะมาวะเล็ดเล็ดเล็ด ต้องมีคนมาหากูแน่นอนกลับบ้านแล้ว
ๆลาวีนเมาอ่ะ
ไอ้คีบมา เอาละโว้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยมีคนมา
อี กูกำลังตีดาร์กอยู่แล้วอันติกูหมด
ไม่นะ เรียบร้อย
แดมแดมแดม
ลุมลุมลุมมันลุมมัน โหล้ำกันยับ สองตัวจะสู้ตัวเดียวไม่ได้นะเพื่อนสามแล้วลุมมันลุมมัน ลุมมันลุมมัน
กระทืบมัน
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 นั่นแหละ อย่าไปปานีพวกนี้ เฮ้ยกลางห้าวกลางห้าวมีคนห้าวมีคนห้าว
กระทืบมัน
สวย มารวมมารวมเพื่อนมารวมเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า เราเยอะกว่า เราเยอะกว่า อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เราเรียกมันก็แค่ นกตัวหนึ่ง
ถ้าสู่ขวา
เฮียจะตายแล้ววะ
ว่ายมันตีไม่มีนี่หว่า
โคตรมั่วโคตรมั่ว
อ้าว อ้าวชิบหายกด skill ไปมั่วๆได้มาหนึ่ง
ไปดันดัน
kill
ดัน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 
นี่กูรัดใครได้วะ นี่รัดใครได้ก็ไม่รู้
ตัวเปิดหนึ่ง ดันครับเมด รวมพลังตีมัน
รวมพลังกระทืบคลิปเพียงตัวเดียว
ใครโยนไม่มี มีคนโยนน่ะเมื่อกี้
ใครโยนหรอ
เยี่ยมอยู่กลางกันเต็มเลย
ใครโยน ไม่มีใครโยนทั้งนั้น
ไปถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเข้าแล้ววะ
เจ้าแม่วะเจ้าแม่กูไม่เข้าไปเสี่ยงดีกว่า
มันเยอะมันเยอะมันเยอะมันอยู่สี่ตัวมันอยู่สี่ตัวเยอะมันเยอะกว่ามันเยอะกว่า
เอาให้ปิง ไปเร็ว
จบแล้วกู
โอ้โหอยู่ดีๆเมื่อกี้ปิงไปชั่วกันอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายกันหมดถอยมาก่อนถอยกันมาก่อนเพื่อน ถอยมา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  ใจเย็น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 
เอ๊ะ
เอาดิเอาดิบวกดิตายตายไหมไม่ตายด้วยสวยสวยสวยพอพอพอออกมาออกมา เพื่อนเพื่อนป้อมแตกแล้วเพื่อน เพื่อนป้อมแหกมาเพื่อน
นี่ป้อมเราจะระเบิดกันเลย
ป้อมระเบิดแล้วเพื่อน ระเบิดแล้วเพื่อน
ระเบิดเพราะ Lauriel
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ